สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือน สาม ปี หกหก นะครับผม กับฮานอยสูตรมัดรวม สี่หน่อยเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบแปด เดี๋ยวเราจะสรุปผลของวันที่เอ่อ สิบ สิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ผู้สนับสนุนช่องนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับขอบคุณพี่วรประภากับพี่วันเพ็ญมากๆนะครับผมที่ช่วยค่าสมุดปากกาสนับสนุนช่องเชฟหนุ่มมาก็ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นน้ำใจจากพี่ๆที่โชคดีนะขอบคุณอีกครั้งนะครับ จากใจเชฟหนุ่มนำโชคนะครับผม ครับผมและอีกอย่างนึงครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดท่านใหม่ที่ยังเข้ามาแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะไปที่ไหนก็ เชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านขุมทองนาคานะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้าไปแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงก็แอดไลน์มาสอบถามที่เชฟหนุ่มได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับ กับบ้านขุมทองนาคานะครับผม บางท่าน อาจจะ ดูต้องดูให้ดีๆนะครับ บางทีผู้สนับสนุน ชื่อช่องคล้ายๆกัน ก็ต้องขอ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูให้ดีๆก่อนนะครับ ครับผมสำหรับวันที่ วันที่ สิบเจ็ด เนาะเชฟหนุ่มให้เด่นที่ ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เฉพาะกิจออก หก เก้า เจ็ด กับ สาม ห้า สาม ห้า ห้า สาม ไม่มี ส่วน เก้า เจ็ด ไม่มีเชฟหนุ่มมีแต่ เก้า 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 สี่ เนาะ เก้า ก็มาแค่ เก้า ตัวนี้ให้ เก้า หก หนึ่ง มันออก หก เก้า เจ็ด ผิดแต้มเดียวแล้วเข้า หก กับ เก้า ไอ้ตรงนี้เข้า หก กับ เก้า ดูดิมันผิดแต้มเดียว ส่วนรอบเอ่อพิเศษออก ศูนย์ สอง เก้า กับ เก้า สี่ อันนี้มาเต็มครับผม เก้า สี่ ลูกรักเลยแต่เมื่อวานไม่ได้เน้นให้ แล้วก็ สอง เก้า เก้า สอง ตัวกลับนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับมาสองตัวเหมือนกันมาอ่า มาศูนย์มาเก้า มาศูนย์มาเก้า ดูมันทำกับเชฟหนุ่ม ส่วนตัวนี้ก็มาศูนย์มาสองมาศูนย์มาสอง <coughs> สามตัวนี้เชฟหนุ่มผิดอย่างละแต้มอย่างละแต้มทุกวันเลย ส่วนรอบเอ่อปกติออก สาม แปด เก้า กับ แปด หก หก แปด ก็มานะครับ มี เอฟ ซี ได้โชคเจ้านี้จากเชฟหนุ่มไปนะครับ เน้นๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจเชฟหนุ่มเนาะ <coughs> ส่วน แปด เก้า เก้า แปด ไม่มีมีแต่ เก้า เก้า เนาะ รอบ วี ไอ พี ออกหนึ่งศูนย์ห้ากับสองศูนย์ ศูนย์ก็มารอบสุดท้ายครับผมศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์ อันนี้ก็ผิดเนี่ยเห็นไหมสามตัวก็มาสองตัวคือ หนึ่งศูนย์ห้า อันนี้มาหนึ่งกับห้าอันนี้มาหนึ่งกับห้าผิดอย่างละแต้มตรงกลางตลอดเลย ก็ครับผมก็มีเข้ามีหลุดแต่วันนี้ก็ถือว่าแตกตัวเด่นมาครบครับ ศูนย์มาหนึ่งมา หกมาเก้ามาวิ่งรูดหกมา ครับผมตามต่อของวันที่สิบแปดเลยครับ ครับผม สำหรับฮานอยวันที่สิบแปด ฮานอย วัน นี้นะครับ รวม สี่นอยนะครับผม ครับผมสำหรับวันที่สิบแปดตัวเด่นที่เชฟหนุ่มคำนวณได้นะครับผมมี หนึ่ง สาม หก แล้วก็แปดนะครับ เดี๋ยวเรามาจับชุดกัน วิ่งลูดวันนี้ วิ่งลูดที่ วิ่งลูดที่แปดนะครับวันนี้ จับชุดก็จะเป็น หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด แล้วก็สาม เก้านะครับ ส่วนหกก็จะเป็นหก แปดออกแล้วก็ออกอีกครับหก เก้า หก ศูนย์ แล้วก็ หก ห้านะครับผม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แล้วก็ แปด เจ็ด ส่วนคู่เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก หก แล้วก็แปด แปดนะครับ ชุดสามตัวของเราวันนี้ชุดสามตัว จัดไปที่ หก แปด สาม แปด สามหนึ่ง สามหนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งสอง สาม ครับผมมีอยู่ประมาณนี้เนาะ ใครชอบตัวไหนก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะสำหรับวันนี้ตัวที่สามารถวิ่งลูดได้มีที่แปด แปดนะครับกับหนึ่ง แปดกับหนึ่งเนาะ หนึ่งสาม สามแปด หกแปดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็แปดหนึ่ง หกแปดสามครับผม ชุดสามตัวเนาะ ก็ลองดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเมื่อวานไม่เบิ้ลวันนี้ สาม สามไหม วันนี้ สามสามเนาะแล้วก็ชุดตองครับคู่ตองก็ให้ไว้ที่ สามสามสามนะครับชุดตอง ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูได้นะครับผมไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็อย่าลืมนะครับฝากไว้กับบ้านขุมทองนาคาบริการเป็นกันเองนะครับผม ก็กดที่ลิงก์ที่สีฟ้าๆนะครับที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม สำหรับเบอร์โทรก็เบอร์ ไอ ดี ไลน์เข้ากลุ่มครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับ ห้าหกนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ก็แอดไลน์มาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มครับพูดคุยทักทายกันในกลุ่ม มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมใครได้ตัวดีๆเด่นๆมาก็มาแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มเนาะไม่ไม่ได้เจาะจงให้ตัวไหนครับ อ่าเปิดไว้พูดคุยทักทายกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ